เลือกคนกล้าเลือกคนดีประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรีเลือกคนเก่งเลือกคนดีเลือกพรรคดีพรรเสรีรัว ทศไทยไม่เคยสิ้นคนดีเลือกนายกคนดีพักเสรีรวมไทยบาานนิทานหารกลา้าอันยิ่งใหญ่พร้อมนำพาชาติไทยให้ก้าวไกลยั่งยืนยงเจะรวมที่รวมใจไทยทั้งชาติสร้างประเทศให้องอานเสริมสร้างชาติให้มั่นคง ชาติศาสนากสตราเถิดไว้สูงทรงประชาธิปไตยให้ดำรงคงคู่ฟ้าสถาพอแก้ปัญหาปากท้องของน้องพี่เลิกยากจนสิ่ต้องอยู่ดีมีสุข ุดคอร์รัปชันที่กินชาติกันสนุกทุกโครงการต้องทวนถูกเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องปราบปรามยาเสพติดผิดร้ายขจัดพวกค้าขายคืนชีวิตผู้ผิดพลังปฏิวัติรัฐประหารต้องหยุดยั้งเพราะทำลายชาติพังทั้งระบบครบวงจรชายแดนใต้ได้กลับมายังพาสุข ไฟใต้จะไม่ลุกสันติสุขต้องมาก่อนหยุดสองครามเสื้อต่างสีที่ร้าวร้อนให้ชื่นสุขเหมือนก่อนตอนที่เรายังรักกันเลือกคนกล้าเลือกคนดีประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรีเลือกคนเก่งเลือกคนดี เลือกพักนีพักเซรีรวมไทยใจกล้าหารสัตซื่อมือสะอาดกล้าคิดใหม่เพื่อชาติพัฒน,นาอย่างท้าวอนปลดล็อกปัญหาที่ข้าใจให้เดือดร้อนสุขประชาต้องมาก่อนความทุกข์ร้อนต้องหมดไป พรรคเสรีวรวมไทยขออาสาด้วยหัวใจแรงกล้าเพื่อประชาฟ้าผองใสมาสร้างสรรค์เพื่อวันหิงฟ้าไม่พรรคเสรีวรวมไทยจะพาชาติไทยให้วัฒนาสวัสดีครับกกิติกมลมนนวินวัทีิผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเสรีวรวมไทยกรุงเทพมหานครเขตกองเตยวัฒนาครับก็ หวังที่จะเอาความรู้ประสบการณ์จากที่ได้เห็นที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเอามาพัฒนาความเจริญชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับสิ่งที่จะทำให้เรามีความเท่าเทียมกันลืมตาอ้าปากได้และสามารถที่จะขยบฐานะของตนเองขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นในสังคมนั้นมันจะต้องมีสวัสดิการประชาชนหรือสวัสดิการสังคมครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาฟรีประกรันการว่างงานมีเงินกเกษียณมีเงินเบีย้ยบำเหน็จบำนาญมีการรักษาพยาบาลทุกอย่างเนี่ยครับเป,เป็นระบบสวัสดิการที่ผมจะเอาแบบจากประเทศทางยุโรปเอามาใช้ปรับใช้กับประเทศไทยเเเลลลลืลืออกกกกกคคนน้าดดีีีปรระะททศศศไไยจวมัิ์ เลือกคนเก่งเลือกคนดีเลือกพักดีพักเซีดีรวมไทย